มาชมอีกมุมหนึ่งนะครับ คันนาทองคำนะครับ ผ่านไปหนึ่งปีเศษนะครับ ต้นไม้ก็โต สักทองครับ ใบเบลอเบล่า พอได้มีร่มเงาแล้วนะครับ ของกินก็จะเป็น ขี้เหล็กนี่ไงครับพี่น้อง ของกิน ปลูกป่าแล้วกินอะไร ต่อไปก็จะมีกล้วยนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ ปลูกแซมลงไป ไม่ใช่เฉพาะไม้ป่านะครับ เทพาคู่นี้ครับ สูงเร็ว แป๊บเดียวครับ สูงเลย หญ้าก็จะรกๆหน่อย ก็ให้มันเป็นเพื่อนกับต้นไม้นะครับ ตัดเท่าที่ตัดได้นะครับ สักทอง ดูใบดูยอดเขา ได้ฝนใหม่ เขียวเลยนะครับ เขียวงามเลย กล้วยก็กำลังจะ ขึ้นมา ดูสิครับพี่น้อง ขี้เหล็กนะครับ ถ้าขยันเก็บก็ได้แกงเลยนะครับ แกงได้ต้มเลย ขี้เหล็กเป็นอาหาร เป็นพืชกินใบ ลำต้นก็สวยงามใช้งานใช้ประโยชน์ได้ ทำโต๊ะทำเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับ ปลูก แป๊บเดียวโตนะครับ โตไวทน น่าปลูก ครับต้นนี้ ดูใบเขา เต็มที่เลยครับ สำหรับต้นนี้ก็ มีปัญหาเรื่องข้อมันขาดนะครับ ก็เลยหัก ลมพัดหักนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นถนนต่อไปนะครับ เป็นอุโมงค์ต้นไม้เช่นกันนะครับ มุมนี้ ก็จะแซมของกินด้วยนะครับ มุมนี้ สะเดานี้ก็ สามปีนะครับ ก็ไม่ค่อยโตเพราะได้ร่มจากต้นกระบก นะครับ มะค่าโมง ปลูก ไม่มีต้นอื่น กิ่งก้านเขาแผ่มากเลย มะขามป้อมด้วยนะครับ หนึ่งคู่ ได้กินแน่นอนนะครับ ก็สวยงามครับ เดี๋ยวขจีแล้วนะครับผม แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ